ตะวันออกนะครับในส่วนของการต่อยอดนะครับการพัฒนาจาก Eastern Seaboard นะครับขึ้นมาเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกภายใต้กฎหมาย อี อี ซี เรียกสั้นๆอย่างนี้นะครับ ในกฎหมายนะครับวัตถุประสงค์นะครับเบื้องต้นเนี่ยจะมีการจัดตั้ง ให้สามจังหวัดนะครับอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรีสระแก้วนะครับจันทบุรีตราดนะครับอนาคตต่อไปนะครับถ้ามีความเหมาะสมนะฮะหรือมีความเชื่อมโยงในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอแล้วนะครับก็อาจจะต้องมีการประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเป็น เขตพัฒนาพิเศษเพิ่มเติมไปได้นะครับ ก็ในตัววัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนะครับทั้งสามจังหวัดนี้นะครับก็มีเรื่องหลักสำคัญที่สุดก็คือประสงค์ที่จะให้มีการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัยเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศก่อนที่จะมาพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะการผลิตการจำหน่ายการให้บริการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับก็จะต้องมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมานะฮะรองรับนะครับเพราะฉะนั้นตัววัตถุประสงค์กฎหมายก็จะกำหนดให้มีการ จัดให้บริการนะครับของรัฐนะฮะเป็นเสร็จครบวงจรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการกำหนดให้การใช้ประโยชน์นะครับที่ดินนะครับแล้วก็มีเรื่องของการจัดให้มีโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคนะครับที่มีการเชื่อมโยงแล้วก็มีประสิทธิภาพในการให้บริการ แล้วนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเมืองขึ้นมานะครับให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ทันสมัยในระดับนานาชาตินะครับซึ่งในเรื่องของผัง